สวัสดีครับ ผมเพลงนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่ ห้า แล้วนะครับคริสตัลพาเลซนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ manchesterunited โดยจะเตะกันในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครเข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลและ manchesterunited นะครับแล้วกำลังมองหาทริปดีๆนะครับแล้วก็ไปเที่ยวกันช่วงปลายปีนะครับต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า นะครับเพจไปดูบอลนะครับจัดทัวร์ดูบอลศึกแดงเดือดนะครับระหว่าง manchesterunited และลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นการเตะกันที่สนามแอนฟิลด์นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับเราไปครั้งนี้เนี่ยนะครับจะพาไปรอนักเตะนะครับเราชมนักเตะของลิเวอร์พูลที่หน้าโรงแรมไททานิกด้วยนะครับแล้วก็เที่ยวนะครับสี่เมืองเลยทีเดียวนะครับกับสองประเทศนะครับทัวร์สามสนามนะครับนั่นก็คือเที่ยวอังกฤษและสกอตแลนด์นะครับทัวร์สนามแอนฟิลด์นะครับโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแล้วก็เซนต์เจมส์พาร์คด้วยนะครับสนใจนะครับสอบถามข้อมูลได้ที่ ไลน์ at gotostadiums ได้เลยนะครับ มาดูตารางอันดับคะแนนก่อนนะครับคริสตัลพาเลซนะครับอันดับ สิบหก สี่ นัดมี สอง แต้มนะครับแมนยูอันดับที่ สิบนะครับสี่นัดมี หก แต้มนะครับ ไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซก่อนนะครับพาเลซเนี่ยเพิ่งมีเกมกลางสัปดาห์นะครับมานะฮะโดยบุกไปชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะมันถ้วยคาราบาวครับนะครับแต่ว่าแมตช์ก่อนหน้านั้นในสัปดาห์ก่อนนะครับก็เปิดบ้านรับเลสเตอร์ซิตี้เสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับ คริสตัลพาเลซนะครับเป็นทีมหนึ่งนะครับที่ปลายฤดูกาลที่แล้วมีผลงานที่ค่อนข้างดีนะครับโดยโอลิเวอร์ กลาสเนอร์นะครับเข้ามารับงานคุมทีมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็คว้าชนะหกนัดเสมอหนึ่งจากเจ็ดนัดหลังสุดในลีกเลยนะครับพาเลซยังมีปรีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมนะครับไม่แพ้ใครเลยในเกมกระชับมิตรทั้งห้านัดนะครับแต่ว่าพอเข้านะครับในฤดูกาลปกติเนี่ยก็ โชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ตอนนี้มีแค่สองแต้มจากสี่นัดยังไม่ชนะใครเลยคือเสมอไปสองนัดนั่นเองนะครับ พาเลซนะมีการปล่อยตัวผู้เล่นหลักๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นไมเคิลลูเซ่นะครับจอร์แดนอายิวนะครับพวกนี้นะครับย้ายไปอยู่กับทีมอื่นไปแล้วนะครับทำให้นักเตะที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องปรับจูนกับทีมนิดนึงไม่ว่าจะเป็นตัวยืมอย่างเทเวอร์ชอโลบานะครับหรือแม้แต่นะครับเดจิคามาดะนะกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่ย้ายเข้ามาด้วยนะครับในวันพุธที่ผ่านมาลงเล่นคาราบาวคัพนะครับเจอกับ คิว พี อาร์ นะครับจุดที่น่าสนใจคือ ไม่ค่อยเปลี่ยนนักเตะนะคือจะมีแค่ สองสาม ตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับที่ไม่ได้เป็นชุดเดียวกับที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับทางกลาสเนอร์ก็อาจอาจจะอยากให้ชัวร์เข้ารอบไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็นักเตะที่มีการบาดเจ็บอยู่นะครับจะมีเทเวอร์โชโลบากองหลังที่ยืมมาจากเชลซีนะครับชาดี้ไลแอดนะครับเอ่อเซนเตอร์ฮาฟที่ซื้อมาจากลิเบตี้สิบห้าล้านยูโรนะครับเจ็บเข่าพักยาวถึงเดือนธันวาคมไมคีอาร์ตฟรันกาปีกขวาเจ็บซี่โครงนะครับกลับมาทีเดือนหน้าเลยนะครับ ตัวหลักตัวอื่นก็ยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นชองฟิลิปมาเตต้านะครับแล้วก็อาเบรชีเอเซ่นะนอกจากนั้นนะครับทางเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับกองหน้าที่ย้ายมาจากทางอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังสามารถลงเล่นได้ด้วยในนัดนี้นะครับต้องดูว่าจะจัดทีมแบบไหนนะครับไปกันทางฝั่งทางแมนยูกันบ้างนะครับแมนยูเนี่ยเมื่อกลางสัปดาห์คาราบาวครับนะครับเปิดบ้านถล่มบาสลีย์ไปเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับโดยในนัดนี้เนี่ยใช้มาคาร์แรชฟอร์ดยืนเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็มีตัวสำรองหลายคนนะครับกับเด็กดาวรุ่งลงมานะครับแล้วก็อูกาเต้เนี่ยได้ลงแล้วนะนะครับลงนัดนี้นะครับยืนมิดฟิลด์ตัวรับคู่กับทางคาเซมิโร่ด้วยแล้วก็คาดว่าในเกมนี้นะครับจะอาจจะใช้อูกาเต้เนี่ยยืนคู่กับคาเซมิโร่ต่อไปนะครับอาจจะพักคอบบี้มานูไปก่อนแอนโทนีก็ได้ลงนะครับแล้วก็เอริกเซนก็ได้ลงด้วยเนี่ยนะที่จะกับบาสลีย์นะครับโดยทางแมนยูนะครับน่าจะพยายามเก็บสามแต้มให้ได้ในนี้เพราะว่าแมตช์ก่อนหน้านั้นนะครับก็สามารถที่จะชนะทางเซาแธมป์ตันมาได้สามประตูต่อศูนย์และมีฟอร์มที่ดีนะครับโดยเฉพาะมาไทเดลิกนะครับที่ทางนะครับสื่อหรือว่านะครับทางกองเชียร์เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันนิดนึงว่าแหม เป็นลูกรักของเอริกเทนฮากหรือเปล่านะครับเพราะเคยเล่นด้วยกันนะครับเคยเป็นลูกศิษย์เก่านะในแคมป์ของอาจารย์เดอดัมนะครับแล้วที่น่าสนใจคือว่าแผงหลังนะครับเกมรับของทางแมนยูเนี่ยนะครับสี่จากห้าตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับเป็นลูกศิษย์ลูกทีมเก่าของทางเอริกนะครับไปแล้วไม่ว่าจะเป็น อังเดรโอนาน่านะครับลิซานโดมาร์ติเนสมาไทเดลิกนะครับรวมถึงนะครับนอสแลมัสลาอุยนะครับก็แหมใช้ ทีมที่ตัวเองเคยใช้มานะครับนี่ถ้าเกิดข้างหน้านะเป็นแอนโทนีทางขวาอีกคนนึงนะโอ้โหอันนี้ก็เรียกได้ว่าเกือบครึ่งทีมแล้วนะที่เป็นเด็กอาแจกเก่านะครับก็ทำให้ทางแฟนบอลนะครับวิพากษ์วิจารณ์กันนิดนึงว่านะครับทางเอริกเทนฮากเนี่ยน่าจะมีลูกรักนะที่เคยใช้งานมาเล่นอยู่อีกหรือเปล่าในอนาคตนะครับถ้ายังอยู่กับทีมต่อนะครับเอริกเทนฮากเนี่ยตอนนี้นะครับก็โอกาสที่จะโดนปลดเนี่ยก็น้อยลงไปนะครับเพราะว่าทีมก็โชว์ฟอร์มได้ดีมากขึ้นนะครับนั้นนี้ควรจะต้องมีสามแต้มกลับบ้านไปด้วยนะครับจะช่วยการันตีให้เขาอยู่ในตำแหน่งต่อไปแน่นอนนะครับมาดูตัวผู้เล่นนะครับที่มีการบาดเจ็บของทั้งสองทีมกันสักเล็กน้อยกันละกันนะครับทางแมนยูเนี่ยเจ็บเยอะกว่านะโอ้โหเจ็บกันหลายคนเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ทางคริสตัลพาเลซนะครับก็จะมีตัวเจ็บอย่างนะครับชาดี้ลีอัดนะครับมาเทอัสฟังกาแล้วก็ไทเวอร์ชาโลบาในขณะที่แมนยูก็เลนี่โยโรลุคชอเมสันเมาส์ลาสฮอยลุนไทเรลมาเลเซียแล้วก็วิกตอร์ลินเดเลฟนะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับของทั้งสองทีมนะครับฟอร์มเรียกได้ว่าทางแมนยูดูดีกว่านะครับก็มีชนะสองแพ้สามนะครับในขณะที่คริสตัลพาเลซนะครับชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งด้วยกันนะครับห้านัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันนะครับเป็นทางแมนยูทำได้ดีกว่านะครับชนะไปทั้งหมดสามนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็พาเลซคริสตัลพาเลซชนะไปหนึ่งนัดนะครับเรียกได้ว่าแมนยูเนี่ยยังไงก็มีโอกาสเป็นต่อคริสตัลพาเลซเยอะพอสมควรทีเดียวนะครับค่าเฉลี่ยในการยิงประตูในบ้านนะครับของพาเลซอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ประตูต่อนัดนะครับแมนยูค่าเฉลี่ยในการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือน หนึ่งจุดแปด ประตูต่อนัดนะครับค่าเฉลี่ยในการเสียประตูนะครับทางพาเลซเล่นในบ้านจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ประตูต่อนัดส่วนแมนยูนะครับเวลาเป็นทีมเยือนมีโอกาสเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับพาเลซนะครับเป็นอเวเรชีเอเซ่นะครับกองหน้านะครับปีกซ้าย ของทางพาเลซเนี่ยก็ติดทีมชาติอังกฤษไปเรียบร้อยแล้วนะครับได้โชว์ฟอร์มในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ด้วยฤดูกาลนี้นะครับลงเล่นให้กับพาเลซไปหกนัดนะครับเป็นพรีเมียร์ลีกสี่แล้วก็ลีกคัพสองนะครับยิงไปสองประตูนะครับแล้วก็มีอีกสามแอสซิสต์นะครับเป็นตัวผู้เล่นหลักที่ยังอยู่กับทีมนะครับหลังการจากไปของไมเคิลเอลิเซ่แล้วก็ทางจอร์แดนอายิวนะครับจะเล่นร่วมกับทางชองบริฟาเตต้านะครับที่เป็นตัวรุกด้วยกันนะครับน่าจะทำผลงานได้ค่อนข้างดีแน่นอนในนัดนี้นะครับทางฝั่งแมนยูนะครับต้องเป็นคนนี้เลยครับบรูโน่แฟร์นันด์นะครับเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับทีมแล้วฤดูกาลนี้นะครับลงเล่นให้กับทางแมนยูไปทั้งหมดห้านัดพรีเมียร์ลีกสี่ลีกคัพหนึ่งแล้วก็คอมมูนิตี้ชิลด์หนึ่งนะครับยังไม่มีประตูแต่ว่าโอ้โหจ่ายถึงสี่ลูกด้วยกันเนี่ยถือว่าฟอร์มจดฟอร์มแจ่มเลยทีเดียวนะสำหรับทางบรูโน่นะครับแล้วก็ขาดใครก็ได้แต่ขาดบรูโน่ไม่ได้นะครับกองกลางกัปตันทีมตัวทำเกมรุกและเป็นทุกอย่างให้กับทีมเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปกันทางฝั่งเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซก่อนกันละกันนะครับพาเลซเนี่ยนะครับทางโอลิเวอร์กลาสเนอร์น่าจะใช้ระบบเดิมนะครับที่เจอกับทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับเนื่องจากว่าดีอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะเก็บแต้มนะครับเวลาเล่นในบ้านได้ด้วยนะครับจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูดีนเฮเดอร์สันนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟสามคนนะครับใช้มาร์เกคีนะครับยืนเป็นตรงกลางนะครับแล้วก็มีนาทิเนียลคลายนะครับแม็กซิงโลครอกนะครับมิดฟิลด์สี่คนนะครับไทริสมิเชลอยู่ทางซ้ายนะครับชิคดูคูเร่นะครับอยู่ตรงกลางยืนคู่กับอดัมวอตตันนะครับทางขวาเป็นดานิเอลมูยอสนะครับแล้วก็หลังกองหน้านะครับเป็นอาบริชีเอเซ่นะครับกับเอเวิร์ดเอนเคเทียหน้าเป้าชองฟิลิปมาเตต้านั่นเองนะครับไปกันทางฝั่งแมนยูกันบ้างนะ แมนยูนัดนี้นะครับมีการพักตัวผู้เล่นในช่วงกลางสัปดาห์น่าจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอนนะครับโดย เอริกเทนฮากนะครับน่าจะจัดตัวผู้เล่นเน้นนะครับในเรื่องของความแม่นยำนะครับการออกบอลรวมถึงความเหนียวแน่นในเกมรับนะครับและใช้จังหวะโต้กลับนะครับจากความเร็วของปีกทั้งสองข้างดูนะฮะน่าจะมาในระบบเดิมแหละครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูอังเดรโอนาน่านะครับทางขวานะครับใช้นอสแซมัสลาอุยนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับเป็นทางริโซมาเดเนสยิงคู่กับมาไทเดลิกนะครับทางซ้ายนะครับน่าจะเป็นดิโก้ดาโลเหมือนเดิมนะครับในส่วนของคู่มิดฟิลด์ตัวรับนะครับคาดว่าน่าจะพักอุกาเต้ไว้ที่มานั่งสำรองไปก่อนถึงแม้จะได้ลงประเดิมสนามให้กับแมนยูไปแล้วในช่วงกลางสัปดาห์นะครับนั่นจะเป็นทางคอบบี้เมนูยืนคู่กับทางคาเซมิโร่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรุกสามคนนะครับหลังกองหน้าเนี่ยทางขวานะครับมั่นใจว่าจะใช้อามาดเยโลต่อไปนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับใช้เป็นทางบรูโน่แฟร์นันด์นะครับทางซ้ายก็มาคัสแรดฟอร์ดนะครับหน้าเป้านะครับเจอชัวเซิร์กเซ่นั่นเองนะครับ ทัศนะนั้นนี้นะครับมองว่านะครับทางคริสตัลพาเลซเล่นในบ้านก็แข็งแกร่งนะครับเสียแต้มยากแมนยูนะครับเวลาเป็นทีมเยือนเนี่ยนะครับถ้าเจอกับทีมที่นะครับบุกเยอะๆเจ้าบ้านนะครับกองเชียร์เยอะเนี่ยก็มีโอกาสเป๋ได้เหมือนกันแต่ว่าคงไม่น่าแพ้น่าจะเสมอกันไปสุดมันในนัดนี้นะครับแมนยูมีแต้มแน่นอนนะครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของทางเพจไปดูบอลยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok นะครับให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับเพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับปี สองพัน ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเองมากกว่า หนึ่งร้อย แมตช์เลยทีเดียวนะครับ